สวัสดีครับวันนี้ก็เจอช่างแมวครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางตรวจเช็คซ่อมเครื่องอบผ้าของ Electrolux นะครับนะครับ Electrolux เอ่อเจ็ดกิโลนะครับ น่าจะเป็นรุ่นนี้นะครับ เอ่อ EDV 705 นะครับ อาการลูกค้าใช้ปั่น แล้วก็ดังปึ้งแล้วก็ปั่นไม่ได้นะครับอบผ้าไม่ได้ จะใช้บล็อกประมาณเบอร์หกนะครับเบอร์หกอ่ะมานิดนึง ก็จะมีฝาครอบด้านหลังตัวนี้นะครับ เราก็แกะดูบางส่วนนะครับกับช่างเมย์ตรงนี้ เดี๋ยวท่านซ่อมก็ให้แกะนี่ฮะแกะ แกะน็อตยึดด้านข้างนะครับ สี่เหลี่ยมนะครับออก ฝาครอบไม่ต้องแกะนะครับตัวนี้ ตอนแรกนึกว่าเป็นสายพานอยู่ด้านนี้นะครับ ก็เปิดฝาด้านนอกด้านนี้ ต้องตัวนี้เราแกะแล้วนะครับให้มายกให้ดูนะครับ ยกออกมาจะเป็นถาดอยู่นะครับ จะเห็นสายพานนะครับสายพาน เนี่ยสายพานตัวนี้ มันหลุดหรือว่ามันขาดได้ดูกัน ต้องดูอีกทีนะครับอ่ะ เป็นรอยอยู่นะครับจะ ติดซ็อกเก็ตอยู่
พูดนะพูดนะพูดนะ
ดูนี่นี่อ่ะช่างมีอ่ะอันนี้นี่อ่ะ นี่ครับ อ่ะใกล้ๆสายพานขาดนะครับ เบอร์อะไรเนี่ย เบอร์ไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวมันขาดตรงเบอร์พอดีนะครับ สายพานแบนด้วย เบอร์อะไรเนี่ย ศูนย์หนึ่งเก้าแปดขีด สามศูนย์ศูนย์ หนึ่งไอศูนย์หนึ่งหนึ่ง เจ็ด พี เอช หนึ่งเก้าสามศูนย์นะฮะ หรือว่าเป็นโค้ดนี้ด้วยครับเบอร์อีกเบอร์หนึ่ง ไม่แน่ใจครับ หนึ่งอะไรเนี่ยหนึ่งหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่นะครับ เบอร์สายพานนะฮะ ฝุ่นค่อนข้างเยอะๆนะครับ เดี๋ยวต้องเอา ตัวนี้จะติดซ็อกเก็ตอยู่นะครับ ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวช่างเมย์ เสร็จต้องนอนเครื่องลง เครื่องไม่หนักนะครับเบานะครับ
ได้ปะ
ได้เดี๋ยวได้
เอานอนลงไปนอนลง
ต้องนอนไปนะครับง่ายนะครับนี่ครับอยู่นี่ฮะ เอาช่างไม่ถ่ายนี่ จะติดซ็อกเก็ตอยู่นะครับเนี่ย ความรวดเร็วนะครับของช่างแมว ขากดอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อืมนี่
ติดทางสายไฟติดทางซ็อกเก็ตเอ้า เอาขันนี้ออกดีกว่าใช่ไหม ง่ายกว่า
ในเวลาประกอบเด้
อืม
ประกอบง่ายอยู่บ่
ง่ายอยู่ง่ายอยู่ ขันนี้ออกนะครับ ทีมนี่แหละ ขันด้านล่างก็ได้นะเนี่ย แกะให้เห็นเห็นแล้วกัน แกะ ด้านข้างคนนี้ก็ได้นี่ไงต้องเอาสายพานออกสายพานอยู่ร่องตรงกลาง
อืม
สายพานมันขาดนะมัน วิ่งไม่ตรงนะครับ เลื่อนออกสายพานออกนะครับ จะมีมอเตอร์อ่า มี cap start ด้วยนะครับเนี่ย มอเตอร์มี cap ด้วย
แมวทอดนี่เลยบ่
อืมเดี๋ยวแป๊บนึงดู cap กันอ่ะส่งมาใช่ไหม cap แปดไมโครนะครับ จะวางไม่เฉยเลย ตัวนี้มีตัวเกี่ยวสปริงด้วยนะฮะ สปริงหลุดออกมาด้วย
เอา
ไม่รู้หลุดจากตรงไหนก็ไม่รู้ ต้องดูตอน มอเตอร์ก็ มอเตอร์ก็หมุนได้เลยนี่หว่านะ อ่าอันนี้
รู้สึกดีเนาะ
เบ้านี่ก็หลุดได้อีกอ่ะ อืม
บ่มีตัวล็อก
อืม อ้าว มันอาศัยแรงจากตัวไหนอ๋อแรงกดจากตัวนี้อ๋อตัวนี้เป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นประคองสายพาน อ๋อว่าอยู่ครับ ตัวนี้เป็นตัวประคองสายพานเฉยๆโมเล่เฉยนะครับ อ๋อหลุดไปได้ด้วยอ๋อ
โอ้มันโยกขึ้นโยกลงโยกขึ้นโยกลง
อืม ปัญหาคือติดสายไฟนี่อ่ะ ถอดนี่ก็ติดสายไฟด้านในอยู่ดีใช่ไหม
เนี่ยนะเนี่ยนะ
ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด เลื่อนสายพานออกครับ จะต้องดึงออกจากด้านหน้า อืมต่อติดสายไฟหลายชุดใช่ไหม
เนี่ยมึงทอดนี่มึงนี่มึงเดียวนะ ตัวใหญ่ตัวเดียวนะ
อืม ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮีเตอร์เนี่ย
เนี่ยเนี่ยทอดตัวนี้ทอดอะไรบ่
ก็ติดชุดนี้อยู่ดี
บ่ทอดนี้ออกปึ๊บแล้วมันสิ
อ๋อ อ๋อโอเค
เลื่อนเลยนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถอดซ็อกเก็ตก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ เช็ดแรมก่อน ฝุ่นเยอะครับ เราไม่มีที่ไปนะฝุ่น กดนะครับ เห็นไหมใช่ไหม อ๋อไม่เห็นไหม คือไม่เห็นน้องไทย ไม่เห็นมือเลย
ใช่มือ
อ่าเนี่ยนะอ่ากด
วัดตัวมันใหญ่โพด <laughs> สองเอาเว้ย
กดแล้วดึงซ็อกเก็ตออก
กระโหลกนี้ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวมีสองซ็อกเก็ตครับเดี๋ยว ซ็อกเก็ตในเองนะครับ อ๋อมีหลายชิ้นนะครับ โอเคเอา เลื่อนออก
เอามัน
อืมออกมาเลยแล้ว
โยมันไปคุณตั้งน้อยได้ป่ะ
เดี๋ยวตั้งก่อน
เอาโย ค่อยดึงออกมาเสียค่อยง่ายดี
อืม อืมลงมาแล้วครับ อืม เห็นเห็นแล้วครับเนี่ย คนจับเยอะโบโว่เป่าที ถ่ายมานี่ไม่เห็นไหมสภาพ กดขยายเหรอ
อืม
ฮะ
ตอนนั้นกูกดขยายเอา
อ๋อไม่กดขยายเหรอ
บอมันอยู่ในเพราะกูเลยกดขยาย
เขาให้อยู่อ๋อ
บนเว้นครับ
ครับ ใส่พานแล้วนะครับ หาที่ใส่สปริงกันนะเดี๋ยว
ไม่กวดกวดได้อย่างเดียว
อืม เดี๋ยวดูด้านในหน่อยนะครับ ใช่ไหมดู กันจะจะ โอ้ฝุ่นเยอะ มีเครื่องดูดฝุ่นไหมเนี่ย
เครื่องดูดฝุ่นเหรอคะ
มีไหมครับ ขอหน่อยก็ดี เป่าไม่รู้จะไปไหน เครื่องดูดฝุ่นมาดูดออกออกแล้วกัน แล้วสปริงนี่เขาเด่นมาจากกระเด็นจากตรงไหนแล้วเนี่ย งานเข้าแล้วนะครับ
มาแต่เช้า
เกาะอะไรไว้เกาะตัวนี้อ่ะ เกาะนี่หรือเปล่า เกาะดึงอะไรทุกอย่าง อ๋อน่าเกี่ยวมอเตอร์นะครับเกี่ยวมอเตอร์ไว้ จากการคาดคะเนนะครับ งั้นมอเตอร์มันจะ น่าจะประมาณนี้นะครับ ช่างแมวก็เดาเอานะครับ ไม่ให้มันวิ่งไม่งั้นหมุนรอบได้เนี่ย อืม โอเคน่าจะมานี่แหละ แคปนั้นเท่าไหร่แปด แปดไมโครสี่ร้อยยี่สิบห้าโวลต์สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าโวลต์ เดี๋ยวฝุ่นออกข้างๆหน่อย น่าใช่ครับต้องลองใส่สายพานอะไรอะไรดูอีกทีนะครับเดี๋ยว แรกไปหาเบิกอะไรกัน มิเตอร์ก็เต็มฝุ่นเลย ต้องโบโว่เปล่าเขาเนี่ย
ดูด
ดีเขามีที่ออกนะครับเดี๋ยวตามห้าง ตั้งขยะ อันนี้ได้อะไรเสียแล้วเรา
<laughs> ว้าวกวนว้าว
ฮะ
ว้าวเออเดี๋ยวเอา
เด็ดเลยเหรอ หมดนะ
กระจกมีอยู่
เออเดี๋ยวให้นั่น
เอาละ
อ่ะแค่นี้กันหาอะไรกันนะครับเบิกอะไรดูก่อนนะครับว่าหาซื้อได้หรือเปล่า เป็นแนวทางก่อนอ่ะค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เอาละมี